การทำความสะอาดแผงคอนเดนเซอร์เครื่องปรับอากาศสำหรับแทรกเตอร์คูโบต้า เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งาน โปรดศึกษาและปฏิบัติตามคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา คำนึงถึงคำเตือน ข้อควรระวังความปลอดภัยต่างๆทุกครั้ง เพื่อป้องกันความเสียหาย หรือได้รับบาดเจ็บจากการใช้งานที่ไม่ถูกต้อง ตรวจเช็คให้แน่ใจว่าได้จอดรถบนพื้นที่ราบก่อนทำการตรวจเช็คทุกครั้ง วางอุปกรณ์ต่อพ่วงลงให้สุด ล็อกเบรกจอด ดับเครื่องยนต์ ปลดคันเกียร์ไปในตำแหน่งว่าง ไล่แรงดันไฮดรอลิก และดึงกุญแจออก คำเตือน เพื่อหลีกเลี่ยงการได้รับบาดเจ็บ ควรปฏิบัติดังนี้ ดับเครื่องยนต์ทุกครั้งก่อนถอดแผงคอนเดนเซอร์ ก่อนทำการตรวจเช็คหรือทำความสะอาด ให้รอจนกว่าเครื่องยนต์จะเย็นลง 1. ถอดโบลต์ยึดตะแกรงกันฝุ่นแผงคอนเดนเซอร์ 2. ถอดตะแกรงกันฝุ่นแผงคอนเดนเซอร์ออก และใช้ลมเป่าจากด้านบนลงล่าง หรือใช้ผ้าเช็ดเพื่อทำความสะอาดตะแกรง 3. ตรวจเช็คความเสียหายของแผงคอนเดนเซอร์ หากพบว่าชำรุดหรือเสียหายให้ทำการเปลี่ยนใหม่ 4. ใส่ตะแกรงกันฝุ่นแผงคอนเดนเซอร์กลับเข้าที่เดิม และขันโบลต์กลับเข้าให้แน่น ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้าหรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ 1747 หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร 02 029 1747